สำหรับขั้นตอนการเผาใหม่หลังจากเราเก็บถ่านเรียบร้อยนะฮะ สิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือ น็อตตรงนี้ครับ น็อตตรงนี้เอ่อขันออกขันออกนะฮะ ขันออกขันออกเสร็จแล้วใช้ ใช้เหล็กทะลวง เพราะว่ารูเนี้ยจะตัน ทำให้น้ำส้มควันไม้ได้น้อยแล้วก็ ครั้งต่อไปจะทำให้เตาติดช้าด้วยครับ เพราะว่าแก๊สมันมันไหลวนไม่ดี ขี้ตะกันก็จะเต็มอยู่นะเห็นไหม ครับขี้ตะกันตัวนี้จะไปตันอยู่ ควันมันจะไหลออกไม่ได้ ตัวนี้สำคัญมากครับน้ำส้มควันไม้ก็จะได้น้อย ครับ ส่วนรูนี้ก็ต้องเปิด เปิดทิ้งตอนเราเสร็จจาก เตาดับแล้วครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันฮะ อันนี้ไม่ไม่ตันบ่อยแต่ว่า สักห้าครั้งสิบครั้งแล้วก็แย่ทีหนึ่งตรงนี้ครับ ก็มีผลอยู่ครับกับการไหลของควันถ้ายิ่งโล่งยิ่งดีฮะ ยิ่งโล่งยิ่งติดเร็ว ครับอย่าลืมครับผม ครับการทำงานของชุดน้ำส้มควันไม้ ที่มีท่อแก๊ส วิ่งจากถังลงมาครับ ควันจะไหลลงมา ลงมาผ่านการควบแน่นของน้ำแล้วก็วนขึ้นไป วนขึ้นไปแล้วก็กลับมาลงที่ก้นถัง ครับสำหรับรูไอ้วาล์วข้างล่าง จะเป็นตัวปิดปิด ปิดเปิดเดน น้ำมันทานะฮะ ให้ปิดไว้เวลาใช้งาน แล้วก็ส่วนก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำนี้คือตัวเก็บน้ำส้มควันไม้ ครับ เวลาน้ำส้มควันไม้ไหลก็จะไหลลงตรงนี้ ครับ ตรงก๊อกน้ำนี้นะฮะตัวนี้ให้ปิดไว้เวลาทำงาน ส่วนน็อตข้างล่างที่เห็นก็คือ เอ่อ พอเราทำงานเสร็จแล้ว จุดเตาพอจะจุดเตาใหม่แล้วก็ถอดออก ถอดออกแล้วใช้เหล็กทะลวงเข้าไปให้ทะลุ ว่าช่วงช่วงของท่อเนี่ยจะตันครับ มันจะมีน้ำมันทาไหลไปตันอยู่ เป็นกรอบกรอบเป็นเป็น เออมันกรอบกรอบฮะ ก็แหย่ทะลุถ้าถ้าไม่ทะลุ แก๊สไม่วิ่ง แก๊สเมื่อแก๊สไม่วิ่งก็จะตันแล้วก็น้ำส้มควันไม้ก็จะได้น้อยแล้วเตาก็จะติดช้า ครับส่วนตัวนี้ก็คือ ท่อน้ำเข้าให้ปั๊มเสียบเข้านี่ ตัวนี้ท่อใหญ่หน่อยก็ น้ำวนออก วนออกเออมาใส่ถังครับ ส่วนท่อนี้ก็เหมือนกันฮะ ให้ถอดน็อตออกแล้วก็ทะลวงเวลาเราจะเริ่มจุดเตาใหม่ ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็ตันได้ครับ ให้ให้แยงลงมาแยงลง ครับก็ส่วนชุดน้ำส้มควันไม้ก็มีเท่านี้ฮะ ก็อยู่ประมาณนี้